บ้านเดี่ยวทำเลดีราคาไม่เกิน สี่ ล้าน มีบ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์นมาแนะนำกันค่ะ วันนี้อยู่ที่โครงการพัดสอนสามคลองสามใกล้รังสิตสุดๆ และตัวบ้านยังมาพร้อมกับพื้นที่ ห้าสิบจุดแปด ตารางวา บ้านทิศใต้รับลมเย็นตลอดทั้งวัน และในส่วนของชั้นล่างข้างบ้านเรายังต่อเติมห้องเพิ่มให้อีก และยังมีพื้นที่หน้าห้องกว้างๆแบบนี้เลย ทางเข้าสวยหรูดีไซน์สวยถูกใจ เข้าไปข้างในกันค่ะ อันดับแรกเลยเราจะเจอห้อง living room ขนาดใหญ่แบบนี้ โทนสีสบายตา พื้นใหม่ ผนังใหม่ เป็นมุมห้องรับแขกพื้นที่สำหรับทำงานได้เลย ถัดมาในโซนของห้องครัวบ้างค่ะ เราติดตั้ง hood ดูดควันแล้วเตาแก๊สแบบฝังไว้ให้แล้วเรียบร้อย built-in ตู้ชั้นล่างชั้นบนให้เก็บของได้แบบจุใจ และโซนนี้ยังวางเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมหรือว่าเครื่องซักผ้าได้เลย พาไปดูห้องบริเวณชั้นบนกันบ้างค่ะ ข้างบนจะมี สาม ห้องนอน มี สอง ห้องนอนเล็กที่สามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องลูกเราในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ และต่อไปนะคะจะพาไปดูห้องน้ำที่หลาย ๆ คนบอกเลยว่าชอบมาก ๆ ห้องน้ำทุกห้องเรา renovate ให้ใหม่ทั้งหมด สุขภัณฑ์ใหม่ใช้งานได้แบบทันทีแบบไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ มากันที่ห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ค่ะทุกคนบอกเลยว่าห้องนี้นะคะ มีระเบียงส่วนตัวไว้ให้ด้วย ใครที่ชอบมองวิวหรือชอบบรรยากาศในยามเช้าตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าดีมาก และขึ้นชื่อว่าห้องนอนใหญ่แล้วก็ต้องมีอะไรพิเศษกว่าห้องอื่น ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวมากๆ ต้องจองห้องนี้ไว้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีห้องน้ำภายในตัว ถูกออกแบบมาเหมือนๆกันทุกห้องเลยค่ะ จะได้ rain shower ขนาดใหญ่แบบนี้ และยังได้ตู้เก็บของใต้อ่างล้างหน้าแบบนี้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าทันสมัยมาก แล้วใครที่หาบ้านเดี่ยวอยู่นะคะ บอกเลยว่าเรามีโปรให้สำหรับหลังนี้เฟอร์นิเจอร์นะคะ ห้องนอนสองเซตค่ะ แล้วแอร์อีก สาม ตัว และยังให้อีกผ้าม่านทั้งหลังไปเลย บอกไว้เลยนะทุกคนราคาแบบนี้สำหรับบ้านเดี่ยวถือว่าคุ้มที่สุดแล้ว บ้านเดี่ยวที่ราคาไม่เกิน สี่ ล้านหายากมาก และยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังมีฟรีประเมิน ฟรีโอน ฟรีจำนอง และของแถมมากกว่า ยี่สิบ รายการ เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ได้ในราคา สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น บ้านเดี่ยว สอง ชั้นทำเลดี ย่านคลองสามรังสิตต้องที่นี่เลยค่ะ ที่ Naphat Property บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษเพื่อคุณค่ะ